สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตเป็นคลิปรีวิวเครื่องซักผ้า ขนาด สิบสี่กิโลนะครับ สองถังครับ เป็นสินค้ามาใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับ มันนะครับ เงามันแวววาวเลยนะครับผม ก็ เพิ่งออกสู่ตลาดนะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวนะครับท่านพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องซักผ้า อ่า สองถังนะครับ ขนาดความจุก็ สิบสี่กิโลนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นนะครับ Power Storm สิบสี่ กิโลกรัมนะครับผม เป็นยี่ห้อมาใหม่ อ่า เป็นยี่ห้อของ samsung นะครับ ซึ่งมีวางขายนะครับ ตามห้างร้านทั่วไปนะครับ เป็นสินค้า นิว นะครับผม ขนาดความจุนะครับ ถังซักครับ ซักได้ สิบสี่ กิโลกรัมนะครับผม ใหญ่จุใจกว้างมากนะครับ สามารถซักผ้าห่มผ้านวมได้เลยครับ ซักน้อยซักมากได้นะครับผม นะครับ ส่วนถังปั่นก็นะครับ เป็นระบบ Air Turbo นะครับ Air Turbo นะครับ ตัวนี้ พลังปั่นนะครับ พลังปั่นมานะครับ สามารถสลัดนะครับ น้ำออกจากผ้านะครับ ได้รวดเร็วทันใจเลยนะครับผม ครับ ขนาดความจุนะครับ ปั่นได้ขนาด สิบ กิโลกรัมนะครับผม ครับ วัสดุ วัสดุของการ อ่า ที่นำมาผลิตก็นะครับ ตัวนี้เป็นเรซินไฟเบอร์นะครับ เหนียวทนทานนะครับ ไม่แตกง่ายนะครับ สีไม่ซีดไม่จางไม่ลอกนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับ ตามมาดูนะครับ อ่า ลูก อ่า timer ควบคุมนะครับ มีระบบแช่ซักนะครับ ตั้งเวลาได้ถึง สามสิบห้า นะครับ นาทีนะครับ สามสิบห้า ถึง สิบห้า นาทีนี่เป็นระบบแช่ซักนะครับผม อ่า อยู่ที่นะครับ ท่านผู้ใช้นะครับว่าจะ ซักกี่นาทีดีนะครับ อยู่ที่ที่เรานะครับ รับรองนะครับ เครื่องซักผ้าสองถังรุ่นนี้นะครับ ระบบซักประสิทธิภาพในการซักสะอาดเอี่ยมแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับ ความแรงของมอเตอร์นะครับ มีสกปรกมากนะครับ ซักธรรมดานะครับ สามารถปิด เลือกความแรงของมอเตอร์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นนะครับ เป็น อ่า timer นะครับ เดนน้ำทิ้งนะครับ เดนน้ำทิ้งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ไว้ควบคุมนะครับ ปั่นหมาดทรงพลังนะครับ ปั่นหมาดทรงพลังนะครับ เลือกได้นะครับ หนึ่งนาทีจากจนถึงสิบนาทีนะครับ อยู่ที่ท่านผู้ใช้นะครับ จะตั้งนะครับตามความต้องการนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมองหาเครื่องซักผ้านะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ แบรนด์นี้นะครับมั่นใจได้นะครับในในความทนทานใช้งานสะดวกสบายนะครับ ครับงาน มันเงาแวววาวเลยครับผม คลิปนี้ก็นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตเป็นคลิปรีวิวนะครับเครื่องซักผ้าสองถัง samsung นะครับขนาดสิบสี่กิโลกรัมครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุก เลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับผม ท่านหาซื้อได้นะครับตามห้างร้านทั่วไปครับราคาก็ไม่แพงครับ ขนาดสิบสี่กิโลกรัมราคานี้ไม่แพงนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ